ครับสวัสดีครับสำหรับช่องวัวเมืองลำปางครับเนาะวันนี้มีโอกาสได้มา รอบที่สองนะครับมาถ่าย น้องควายนะครับ ที่ถ่ายให้ดู ตอนก่อนนะครับ นี่มีงัวน้อยด้วยครับ ครับ นี่เพิ่นบอกว่าไอ้ก็ ตัวนี้เพิ่งไทยมานะครับนี่ครับ ผมอยากจะมาแก้ข่าวว่า งัวควายมันนี้นะครับเปิ้นไทยชีวิตมานะครับ นี่ครับ เปิ้นไทยชีวิตมานะครับ แล้วตัวนี้กำลัง ไทยมาครับนี่กำลังไทยมาครับกล้ามาวันนี้ครับ มีลูกมาตัว นะครับลูกหลังวิ่งมาแล้ว นะครับ เปิ้นกำลังไทยมาวันนี้ครับ นี่เป็นควายก็ไทยมาเหมือนกันครับพวกเราเป็นของแม่ชีนะครับ ซื้อมาไทยชีวิตนะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งพูดได้เป็นก็ เป็น งัวนะครับ นี่กระดอนนี่สองตัวนะครับอันนี้เป็นน้ำที่เขากิน นะครับ นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับว่าเป็นไทยมานะครับ ไทยชีวิตคือ งัวควายนะครับ นี่ครับ น่าเป็นควายนะครับ นอนในนะครับ นะครับ เขาแก้ข่าวทางนี้เป็นว่าเป็นไทยชีวิตขึ้นมาขึ้นมานะครับคืองัวควายนะครับ ที่บรรยากาศต่อแรงๆก็คือดูนะครับ มีโอกาสผ่านมาทางนี้เนาะเลยถ่ายให้ดูนะครับ ว่า เป็นไทยชีวิตงัวควายนะครับ เราต้องไป เข้าหงฆ่าสัตว์กาหรือว่าไป โดนเชือดโดนกินเนื้อกินเอาเนื้อมากินนะครับ ก็ได้ชีวิตใหม่ครับเนาะโอ้ตัวนี้เจ็บตาแล้วนะ เจ็บตานะ น่าจะเจ็บตาตัวนี้ครับ นะครับเพื่อไทยชีวิตมานะครับ มีสองตี้นะครับ ตัวนี้น่าเป็นงัวกับควายควายท่านสามตัวนะครับ น่าจะเป็นคอก ของ ควายน้อยนะครับ มีคิปเปอร์มาเล่นนะครับ นะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ช่องวัวเมืองลำปางด้วยนะครับเนาะ ถ่ายคลิปวิดีโองัวควายให้ดูนะครับ ชีวิตใหม่ครับเนาะมันต้องได้ไปแบบ เข้าหงฆ่าสัตว์หรือว่าจะใดนะครับเนาะ ก็ขอย้ำเห็นรอบนะครับว่าเป็นการ ผมขอเรียกแก้ข่าวว่า ตอน EP แรกๆครับนะว่าเป็นเพื่อนเลี้ยงของใจนะครับ เพื่อนไทยชีวิตมานะครับ เป็นแม่ชีนะครับไทยชีวิตมา เพื่อน มีหลายตีนะครับฟังจากไอ้อุ้มฟังครับว่าเพื่อนตีว่าเพื่อนไทยชีวิตนะครับเนาะตอนนั้นที่ผมมาไทยว่าเพื่อนเลี้ยงมันนี่บัดใจนะครับแต่ว่าเพื่อน ไทยชีวิต วัวควายนะครับ ควายสองปุ่นนะครับ นั่นก็เป็นลูกควายนะครับนะครับ ลูกควายนะครับ เพื่อนไทยชีวิตมานะครับ นะครับเพื่อนไทยชีวิตมานะครับ นะครับ เพื่อนไทยชีวิตวัวควายมานะครับ ผมขออนุญาตแก้ข่าวนะว่า วัวควายที่ถ่ายให้ดู ใน EP นี้นะครับเนาะ สรุปแล้วว่าเปิ้ลไทยชีวิตมานะครับเนาะเปิ้ลให้โอกาสชีวิตใหม่นะครับเปิ้ลไทยมาไทยชีวิตมานะครับ ก็คือมีโอกาสมีชีวิตใหม่นะครับนี่ครับ ทั้งหมดเลยนะครับ มีลูกงอเลย นะครับ ทั้งหมดนะครับเปิ้ลไทยชีวิตมาใหม่ครับ มีคู่ใจบุญนะครับเนาะเปิ้ลซื้อมา แล้วก็ให้คนมาเลี้ยง เราก็ได้มีชีวิตใหม่นะครับ นะครับ ทั้งหมดนะครับ ไทยชีวิตมานะครับ ตอนนั้นผมไทยผมก็ไม่ได้ถามมันเป็น ละเอียดนะครับเนาะว่าเป็นอย่างไรครับเนาะแต่ว่าเป็นไทยชีวิตมานะครับ ลงตึงปุ่นเลยนะครับที่ถ่ายตอนต้นๆนะครับ นะครับ ก็ได้มีงอควายเนี่ยมีชีวิตใหม่นะครับเนาะ มาต่อกับลูกมาเกิดที่นี่นะครับ มีสองตัวนะครับ นี่ครับ เป็นตัวปูนะครับนี่ครับ งัวน้อยครับ นะครับ งัวน้อย นี่เป็นลูกควายนะครับต้นไทยชีวิตมาหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลยครับ8ตัวนะครับ ที่ลงที่ผมมาดูตอน EP แรกนะครับเนาะ ว่าเปิ้ลไทยชีวิตมานะครับ ก็ประมาณนี้ครับเนาะผมก็ได้ มาถ่ายให้ FC ดูแหมรอบหนึ่งนะครับ ว่าสรุปแล้ว ทั้งหมดที่ผม ถ่ายในวันนี้เราเป็นแบบ มีคนใจบุญเป็นถ่ายชีวิตมาให้ งอควายนะครับเนาะ ว่าเป็นที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับเนาะ ก็ได้ถามไอ้เปิ้ลนะว่า เปิ้ลไทยชีวิตมานะครับ นะครับ ชีวิตงัวควาย ก็มีประมาณนี้นะครับเนาะ เริ่มจะมืดแล้วครับ ก็รีบมาถ่ายให้ FC ดูครับนะว่า เรามาไขข้อข้องใจได้ว่า เออเนี่ยตรงนี้ ลูกงัวเรามามีแม่นะครับเนาะ แปลว่าคนไทยมานะครับ นี่เป็นบริเวณโดยรอบนะครับ ครับ บริเวณโดยรอบ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องวัวเมืองลำปางนะครับเนาะ เก็บบรรยากาศชีวิตใหม่ของน้องวัวน้องควายนะให้ดูนะครับเนาะ ฝากกดติดตามช่องวัวลำปางนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ ต้องฟังเพื่อครับ